ต้องการความโค้งนะขนาดไหนก็เลือกเอานะ ผมเลือกประมาณนี้นะครับ นะ เลื่อนลูกศรที่คีย์บอร์ดเอา นะซ้ายขวาบนล่าง นะ สังเกตว่านะครับ <coughs> การเข้ามาของวงกลมนะครับจะเข้ามาจากมุมนะการออกไปก็ออกจากมุมเหมือนกันนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับก็จะกินลงมาประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะประมาณครึ่งหนึ่ง โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็เหมือนเดิมฮะเทสีขาวลงไปในวงกลมนะอยู่ที่ layer ของเงา เทวงกลมลงไปนะครับอ่าได้แล้ว สังเกตว่ามันจะมีพื้นที่ที่เราไม่ต้องการนะพื้นที่ที่ไม่ต้องการโผล่ขึ้นมา ให้เราย้อนกลับไปที่ บี จี อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาหาพื้นที่ที่ต้องการก่อน นะคลิกขวานะครับ select pixel นะพื้นที่ที่ต้องการก็คือบริเวณตรงนี้ สังเกตว่าสีขาวนะครับเราต้องการนิดเดียวเองนะต้องการนิดเดียว เพราะฉะนั้นมันจะมีคีย์หนึ่งนะครับที่จะเลือกนะเลือกที่จะลบนะส่วนที่เกินเป็นส่วนเกินออกไปนะครับ คีย์ที่ว่าก็คือนะครับ ให้เรากด นะ Control Shift แล้วก็ I นะครับ Control Shift แล้วก็ I นะ I จะอยู่ที่รอเรือนะครับรอเรือ นะ สังเกตว่าเห็นไหมพื้นที่ข้างนอกจะถูกเลือกแล้ว นะ ทีนี้ผมย้อนกลับมาที่เงานะครับเงาก็คือในส่วนของวงกลมตรงนี้ นะวงกลมตรงนี้ จากนั้นผมจะลบนะ ลบไป นะ พอลบไปแล้วนะส่วนเกินมันก็จะถูกลบ มันก็จะถูกลบ นะ สังเกตว่าได้เงาแล้วนะได้ส่วนที่ต้องการแล้วนะครับ จากนั้นก็มาลด opacity ของเงานะครับ ลบลดลดนะ opacity ของเงา นะต้องการเงาขนาดไหนก็เลือกเอานะครับ ผมเลือกสักยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พิมพ์เข้าไปแล้วก็ enter นะครับสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะประมาณนี้ ได้แล้วนะครับได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับทำในส่วนของอ่าเส้นขั้น นะเส้นขั้นของ อ่าเมนูตรงนี้นะฮะเส้นขั้นของเมนูนะลักษณะก็จะมีเงาออกมานะ วิธีการก็จะคล้ายๆกัน นะไปต่อนะครับ ให้เราเพิ่ม layer ขึ้นมาหนึ่ง layer นะครับเพิ่ม layer หนึ่ง layer จากนั้นให้วาดนะครับให้วาด วงกลมลงไปนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นวงรีนะครับ วาดให้อยู่ภายใต้ของกรอบของเมนูนะครับกรอบของเมนู จากนั้นก็เทสีขาวลงไป นะเทสีขาวลงไป นะฮะ แล้วก็หยุด selection นะตอนนี้นะครับจะยังไม่ยังมองไม่เห็นอะไรนะไปที่เดิมครับคลิกขวา blending option นะ drop shadow เพิ่มเงาขึ้นมานะครับ เพิ่มเงาขึ้นมา กำหนด distance นะครับเป็นศูนย์ นะ ตัวนี้ก็เป็นศูนย์นะฮะ แล้วก็ไซส์ นะไซส์อาจจะเอาสัก ไม่ให้ฟุ้งออกมาเยอะนะครับเอาสัก สิบห้าแล้วกัน สิบห้า สิบห้าก็จะเยอะไปเอาสักสิบสามนะครับสิบสาม สิบสามก็โอเค นะครับ จากนั้นให้เพิ่ม layer ขึ้นมาอีกหนึ่ง layer นะครับ layer ณปัจจุบันก็คือวงกลมนะครับสร้างเงา นะมาคลิกที่ layer ที่เป็นวงกลมนะครับให้สถานะมันอยู่ตรงนี้ จากนั้นเพิ่ม layer ใหม่ขึ้นไปนะอยู่บน layer วงกลม ต่อไปเราจะใช้ สี่เหลี่ยม นะสี่เหลี่ยม ลากครอบเลยฮะ ลากครอบนะกินพื้นที่มาถึงส่วนตรงนี้ ถึงส่วน ส่วนนี้แล้วกันนะครับ นะกิน ให้มันชิดพอดีนะกับตรง ตรงเงามันโผล่ออกมานะครับ กินถึงตรงนี้ นะครับ จากนั้นก็เทสีขาวลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะ สิ่งที่เราจะใช้ก็คือส่วนนี้นะครับส่วนนี้ จากนั้นให้มาคลิกที่ move to นะครับ move to ตรงนี้นะ แล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ที่สี่เหลี่ยมนะครับที่ทับวงกลมไว้อยู่นะจากนั้นก็ลองเลื่อนดูฮะลองเลื่อนลูกศรที่คีย์บอร์ด นะผมจะใช้ประมาณนี้ นะฮะ จากนั้นเราจะรวม layer รวม layer นะครับสอง layer นี้ให้เป็น layer เดียวก็คือคลิกตัวแรกเอาไว้กด Shift ค้างเอาไว้นะครับ แล้วก็มาคลิกตัวที่สองนะครับ จากนั้นพื้นที่ว่างตรงสีน้ำเงินนะคลิกขวาแล้วก็ merge layer นะ อยากรู้ว่าบริเวณของ layer ตรงนี้ผมตั้งชื่อแล้วกันนะครับเป็น เส้นคั่นนะ เส้นคั่น นะเส้นคั่น ลองคลิกขวานะครับแล้วก็ select pixel ดูนะครับสังเกตว่าบริเวณนะครับมันจะกินมาตรงนี้เพราะฉะนั้นเราจะตัดส่วนที่ไม่ต้องการนะ ด้านซ้ายก็คือตรงนี้ ด้านขวา แล้วก็ตรง ด้านบนนะครับส่วนนี้ออกไป ส่วนที่ต้องใช้นะครับมีนิดเดียวนะแค่ตรงนี้เอง นะมาคลิกที่ selection อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็หยุด selection ตรงนี้ออกไป นะเราจะลบฝั่งนี้ก่อนนะครับ นะอย่าให้มันไปลบตรงงานนะครับ ก็คือลบตรงนี้ นะแล้วก็ delete นะครับที่คีย์บอร์ดไป ด้านขวาครับ มาถึงตรงนี้แล้วก็ delete ออกไป ด้านบนครับครอบมาเลย นะให้มันหยุดนะให้มันหยุดประมาณนี้ฮะ แล้วก็ delete ออกไป นะครับ คลิกขวานะครับ selection นะลองดูว่าพื้นที่มันมีขนาดไหน พื้นที่มีประมาณนี้นะครับ พื้นที่ที่จะใช้ โอเค จากนั้น Ctrl T ฮะ Ctrl T นะเพื่อขยายตรงนี้ออกมาอีก นะให้ชิด ขอบไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็โอเค จากนั้นต้องการลด opacity ลงนะครับ ก็สามารถทำได้ นะ ผมลดสัก ประมาณ ให้เหลือสักประมาณ แปดสิบห้า นะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้นก็ขยับนะขยับว่ากะว่า ตัวฟอนต์มันจะ สูงขนาดไหนนะครับ จากนั้นขั้นตอนต่อไปก็คัดลอกเลยครับ เหมือนเดิมนะลากมาใส่ layer นะ แล้วก็ ลูกศรชี้ลง ครับลูกศรชี้ลง เราอาจจะใช้เส้น grid นะครับเข้ามาช่วย นะเส้น grid เข้ามาช่วย อาจจะนับเส้น grid เล็กๆเอา นะแต่ในที่นี้ผมกะเอาแล้วกันนะเนื่องจากว่ามัน ค่อนข้างที่จะลายตานะครับ ก็ก๊อปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ลองก๊อปสักสามอันพร้อมกัน เลื่อนขึ้นไปข้างบนก่อน ลากมาวางที่ layer นะครับ แล้วก็ลูกศรที่ คีย์บอร์ดชี้ลงด้านล่าง นะจะง่ายมากนะครับ ทำแบบนี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะฮะ จากนั้น layer สุดท้าย ผมไม่เอาแล้วกันนะเนื่องจากว่าจะ เหลือในส่วนนี้เอาไว้นะครับเผื่อเป็นฐานของของตัว ตัวเมนูนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือพิมพ์นะข้อความลงไป นะก็คือคลิกที่ นะที่เทคตรงนี้นะครับ จากนั้นกำหนดสีก่อนนะผมจะกำหนดเป็นสีขาวแล้วกันนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความเข้าไปนะพิมพ์คำว่าเมนูหลักแล้วกัน เมนูหลักนะฮะ แล้วก็โอเค จากนั้นไซส์มันอาจจะเล็กไปนะ เราก็กำหนดเอาสัก ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ แล้วก็จัดตำแหน่งนะครับ จัดตำแหน่งก็คือลูกศรที่คีย์บอร์ดนะฮะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะ ซ้ายขวาก็กำหนดเอา เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วในส่วนของเมนู แล้วก็ปิดนะครับ ปิดกลุ่มเอาไว้ นะ ซ่อนกลุ่มเอาไว้ จากนั้นเราจะคัดลอกนะ โดยคัดลอกทั้งกลุ่มเลยนะ คัดลอกทั้งกลุ่ม นะ ก็คลิก อ่า คลิก ตรงกลุ่มเลยนะฮะ คลิกแล้วก็ลากมาวางที่ layer เหมือนเดิมนะฮะ เหมือนกับ copy layer จากนั้นตั้งชื่อเป็น เมนู อ่า เมนูด้านซ้าย แล้วก็ใส่เลขสองเข้าไปนะครับ คลิกสถานะที่เมนูด้านซ้ายสองนะครับ แล้วก็มาเลื่อนนะ เลื่อนลงไป นะ เลื่อนลงไปหรือจะใช้เมาส์เลื่อนก็ได้นะครับ เมาส์เลื่อน เมาส์เลื่อนลงไป แต่ทีนี้เนื่องจากว่ามันอาจจะไม่ตรงกันนะครับ ก็เปิดนะ guideline ขึ้นมานะ ถ้า guideline เวลาเราวางนะครับ มันจะดูด นะ มันจะดูดแล้วก็มันจะพอดี นะครับ ในกรณีที่ต้องการที่จะเปลี่ยนสีนะครับ อย่างตอนนี้คือสีส้มนะครับ ทีนี้ต้องการสมมติว่าต้องการเปลี่ยนเป็นสีเขียว นะ ก็สามารถทำได้ อย่างเช่น เมนูด้านซ้ายสี ด้านซ้ายสองนะครับ ต้องการเปลี่ยนสีเป็นสีสีเขียวนะครับ ก็มาตรงนี้เลย มาคลิกตรงนี้ แล้วเราก็มาที่ส่วนหัว เห็นไหม ส่วนหัวเราอาจจะปิดตาไว้ก่อน อ่า ตรงนี้ก็คือส่วนหัวใช่ไหม จากนั้นคลิกขวานะครับ select pixel นะ ก็จะมีสัญลักษณ์นะ selection เกิดขึ้น คลิกตรง foreground นะครับ มาเลือกโทนสีก่อน เลือกสีก่อนนะครับ เอาสีเขียวนะครับ เข้ม นะ แล้วก็โอเค แล้วก็เทสีลงไปนะครับ อ่า alternate backspace นะ แค่นี้เองครับ เปลี่ยนเมนู จากนั้นก็อาจจะเปลี่ยนนะข้อความ นะ ในที่นี้ผมยังไม่เปลี่ยนแล้วกันนะครับ ยังไม่เปลี่ยน ก็ง่ายมากนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการสร้างนะ สร้างเนื้อหาของเว็บนะครับ สร้างเนื้อหาของเว็บเป็น ในวิดีโอชุดต่อไปแล้วกันนะครับ